โอ้
แบ็คแฮนด์
เดี๋ยวดีนะ
ถ้าสวยทุกคนอ่ะ
เราก็เอาท่าไว้ก่อน
อื้อหือ
โอ้ ย
งัดมาตั้งแต่หัวเข่าอ่ะ
ต้องม้วนมาตั้งแต่หัวเข่า
อื้อหือ
เอาตัดเอากาว
ขาตายเลย
ลูกลูกปิงปองขาดครึ่งอ่ะ
โอ้ โอ้เจ็บเลย
ตัดตัดลูกปิงปองขาดครึ่งอ่ะ
อะไรที่เกี่ยวแต่ว่ามีปัญหาตรง หลังส่วนล่างเจ็บหลัง
เจ้าเจ้า ไอ้ลมมันเอวยาวเนี่ย
มัน
ผมนี่ยืนอยู่กับที่เลยผมอ่ะเอื้อมถึงหมดอ่ะ Welcome welcome
ว้าว
Welcome to
ได้
Pong Field.
ได้รองเท้าเหรอ
ซื้อรองเท้าหนังใหม่มันขาด
อ๋อ
มาใส่รองเท้าแต่พี่ตีก็ได้น่ะ
โอ้ย
<laughs> นี่โดนผมไปสองดอกแล้วนะ
ทีละน้องขาด
ลุกไปลุกไป
<laughs> นี่โดนผมตบอัดไปสองดอกแล้วนะวัน
อันนี้จะตกใส่กู
เพราะว่าตัวใหญ่ไงก็เป็นแบบเป้าที่สวยที่สุดละ
เอาสวยเอาสวย
โอ้ยทำไมพากันเล่นเก่งจังเลย
มีแต่คนเก่งมีแต่จอมยุทธยอดฝีมือเนี่ย
ยัง
ได้เหรอคะ น้องงงอ่ะได้เหรอ
<laughs> ตามน้ำลูกตามน้ำ
อะไรคะ
ไอ้ที่แทนหนูทำน่ะหนูใส่ตรงส่วนที่สามน่ะใส่เกียรติบัตรใช่ไหม
ใส่ไปเพราะมันตกร้อนมันขาด
แล้วก็บอกเรื่องบอกชั่วโมง
ไม่ตัดเลย
แล้วก็
ไม่ แล้วทีนี้
แนบเกียรติบัตรแนบไปหมด
หาไม่มันบ่มี
เราต้องแนบไปหมดเลยเหรอ
อื้อหือ
แนบ
มันก็ดึงอ่ะมัน
อย่างมันไม่ได้ครับ
เขาจะรู้ได้ไงว่าเราทำจริงหรือไม่
อย่าง
มันไม่เหนียว
ทำจริงถ้าเราไม่แนบมา
ไม่ใช่มันไม่ใช่
โอ้ ย
มันไม่ใช่เล่มหนาเลยเหรอ
<laughs> หลัง
นะ
ไม่ใช่เล่มหนากับ
หลัง
สองลูก
หลัง
เออ
เราไม่มอง
เกียรติบัตรไม่ใช่เหรอ
หรือเผลอ
เกียรติบัตรเอาที่มันสำคัญสิพัฒนาตัวเอง
ตั้งใจไม่จะจะไม่เล่นขนาดนี้แต่ว่ามันก็ต้องไปอยู่ดีอ่ะ
ที่มันนับชั่วโมงได้
เออ
ธรรมชาติอ่ะ เอาอมมา เจ็บหลังมา สองครั้งแล้ว
โอ้ย
อ้าวเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว โอ้โหโอมเหนียววะเหนียววะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหสุดยอด สุดยอดอ่ะ ลูกแบ็คแฮนด์อ่ะ
แต่ว่าใช่อยู่เขาเก่งกีฬาใช้มือ
อ่อนช้อยอ่อนช้อย
เล่นไพ่
มันฟุกค่ะมันฟุก
ตีวอลเล่เล่นไพ่ยิงปิงปองก็ได้หมด
อือหือถนัดใช้มือถนัดใช้มือ
ท่าเยอะ ท่าเยอะเดี๋ยวฟื้นฟูสภาพร่างกายก่อน
โอ้ยมันลื่นนะแม่ไม่ได้เลยนะน่ะ
ทำไม ทำไมโหดอย่างนี้
น้องโอโหดมากเลย
สไตล์การเล่นดุดันมาก
แล้วก็ขู่อย่างนั้นแหละ
<laughs> เว้ยแต่กูอมแรงดีนะตีตีวอลเลย์บอลตลอดเลยอะ
แรงก็สุดยอดอยู่แล้ว ลูกถึกเขาเยอะ
ลูกถึก
ใช้
ชมชม
อ๋อชมชม
ลูกถึก
ลูกรุนแรงเขาเยอะ
พี่หน่อยนี่แรงดีสุดอะ อยู่มาหลายสมัยแล้วเนี่ย
ต้องหน่อยเนาะค่อยจะรู้
เขาเขาตั้งมือแน่นแน่นดีนะนิ่งเขาเรียกอะไร เขามือนิ่งอ่ะน้ำหนักมืออ่ะ
ที่มาโอเรียนตอนมสองเนี่ย
อือหือ
แล้วก็ไม่ได้จับเลย
เขามีพื้นฐานอยู่แล้วเซนส์กีฬาคุณหน่อย
กูหน่อยนี่เป็นทุกอย่างอะ เปตองก็เก่งปิงปองก็เก่ง โดดเชือกก็เก่ง
โอ๊ย โดนมือไม่เป่าใช่ไหมคะโดนมือเมื่อกี้นะ
สู
กรรมการไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่เป่าเลยไม่เห็นเป่าเลย
โอ้โหเสิร์ฟลังไม่
อ้าว
<laughs>
ว้าย
พี่หน่อยไม่เหนื่อยบ้างเลยเหรอเนี่ย ผมได้สองตานึงไง โอ้โห ยอด เอ้ย อื้อหือ
โอ้โห นี่
แหมมันเบี้ยวอ่ะเจ๊อย่าทำอย่างนี้สิ
<laughs> แกชอบโยกอ่ะพี่หน่อยชอบโยกอ่ะ
ใส่เราอ่ะ
ชอบโยกซ้ายขวา
เออ